สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพุธทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น รวมนะคะ ทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นดวงทั่วไปรายเดือนนะคะ ซึ่ง ก็มาดูว่าดวงของคุณในเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แล้วก็มีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้แน่นอนคลิปรายเดือนแล้วก็จะใช้ไพ่เยอะนะคะ ของวันพุธเดี๋ยวหมอโบใช้เด็กนี้ให้นะคะ มีการ ต้องขอแจ้งข่าวดีนิดนึงนะคะ ใครที่รอคอยนะคะ การลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเรียนไพ่ยิปซีแบบมืออาชีพนะคะ ปั้นแม่หมอนะคะ ไพ่ยิปซีตอนนี้เปิดแล้วนะคะ ก็คือทักมาที่ LINE Official ได้นะคะ เดี๋ยวสอบถามข้อมูลกับแอดมินเนาะนะคะ เราจะเรียนรุ่นที่ 7 กันนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ 3 วันนะคะ เรียน 3 วันแบบเต็มๆเลยนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ ส่วนใครที่รออยู่ในกลุ่มนะคะ หลายเดือนแล้วนะคะ คุณไปเปิดไลน์อ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นจะเต็มก่อนนะคะ มาดูค่ะ พุธกลางวันและก็พุธกลางคืนนะคะ โชคชะตาวาสนาของเรา ข่าวดีอะไร เรื่องอะไรที่รอคอยคุณอยู่ในเดือนมิถุนายน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ โอ้โห <laughs> กระดิ่งดังๆ หนึ่งกระทาขึ้นมาเลยนะคะ โอกาสเข้ามาแล้ว6 ดาบ Page of Wands The Devil ราชินีถือไม้นะ A Chariot โอ้โห 3 กระทา เดือนนี้น่าจะ ส่วนใหญ่ energy ของคุณไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเริ่มต้น มีเลข1มา2ใบเลยนะคะ งานปังมากๆนะคะ ชาววันพุธนะ บางคนกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ บางคนได้รับโอกาสโปรเจกต์การงาน หรือว่า โอกาสทางด้านการงานมีเข้ามาเยอะมาก รวมทั้งความสัมพันธ์ด้วยนะคะเดี๋ยวขอเสริม เปิดไพ่เสริมก่อนนะคะ เราจะเปิดไพ่เยอะ แต่ว่าคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน หรือ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับบางเรื่องที่เป็น energy แบบ อย่างเช่นการทำงานหนัก หรือหนี้สิน หรือว่า toxic relationship อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนหน้านี้นะคะ9 ดาบ ชาววันพุธ บางคนกำลังแบบไปได้ดีมากๆในเรื่องของการงาน เดือนนี้บางคนมีเกณฑ์เดินทางนะคะ เดินทางระยะไกลระยะไกลอย่างนี้เนาะ ขอดูนางฟ้า1ใบ เทพธิดานางฟ้า1ใบ ว้าว Blooming นะคะ สวยมาก ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่ Heart Oracle ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะชาววันพุธบางคนกำลังเดินทางนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานบางคนออกจากงานไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ อ้าว Joy Stability นะคะความสุขกำลังเข้ามาหา นะคะ Darkness Fair Nature เอาล่ะเพื่อนๆชาววันพุธทุกคนนะคะไพ่ประจำตัวนะคะก็คือ1คทา คือคุณได้รับโอกาสในการเริ่มต้นที่ดีมากในเดือนนี้นะคะ บางคนน่าจะเป็นงานใหม่แหละหมอว่านะคะการงานมีโอกาสอย่างมากนะคะในเรื่องของโปรเจกต์การงานหรือใครที่ว่างงานนะคะกำลังที่จะ ไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะหรือบางคนออกจากงานเก่าไปเริ่มต้นงานใหม่ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเหมือนสิ่งนี้คุณกระตือรือร้นคุณรู้สึกคุณมีไฟมี passion กับมันพอสมควรนะคะ อีกหนึ่งเรื่องคุณน่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแหละในเดือนนี้เป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานกับความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆชาววันพุธ คนเกิดวันพุธเนี่ย ดั้งเดิมจะเป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรมีความอดทนหลากหลายนะคะบางทีก็จะไม่ชอบ เขาเรียกอะไรนะ แต่ว่าขาดความรอบคอบบางครั้งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งพูดจาดีมีความรอบรู้ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูอย่างเงี้ย นะคะ ในเรื่องของงานเนี่ยคุณจะมีเขาเรียกว่าความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ ทีนี้เรามาดู คนที่รอคอยงานมีโอกาสได้งานนะคะบอกไปแล้วคนที่ทำงานประจำ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชว์ศักยภาพในที่ทำงานหรือคุณอาจจะแบบมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะโยกย้ายสาขาโยกย้ายแผนกหรือไปดูงานต่างประเทศหรือไปดูงานต่างจังหวัดก็ได้นะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเจริญก้าวหน้านะคะในเรื่องของงานประจำนะคะ ส่วนงานส่วนตัวหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือว่าธุรกิจส่วนตัว เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะ ดึงเอาความครีเอทีฟภายในมาใช้นะคะหรือว่ามาเกี่ยวข้องกับการค้าขายหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะในเดือนนี้คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า เป็นเจ้านายตัวเองหรือว่างานเสริมหรืออะไรก็ตามคุณมีโอกาส ที่ดีมากๆเกี่ยวกับโอกาสทางด้านการงาน เข้ามานะคะอาจจะมีการพินิจพิเคราะห์อะไรบางอย่างแต่ข่าวดีในเรื่องของการงานมาเต็มๆเลยเงินก็มาด้วยนะคะ แต่มันมี Five of Cups ขึ้นมาให้ระวังการถูกหลอกถูกโกงหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ partner นะคะ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของแบบการไว้ใจคนด้วยนะคะ การไว้ใจคนด้วย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดกับการตัดสินใจ คุณเครียดกับการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยก็มีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลัว คุณกังวลอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็พยายามนะคะ ในเดือนนี้สิ่งดีๆกำลังรอคอยเราอยู่นะคะ ขอคำแนะนำ เกี่ยวกับการงานหน่อยนะคะ โดยเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อะนะคะ แล้วก็มีความแบบโฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเองนะคะ การงานจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะงานที่ทำเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปที่ใหม่ หรือที่เก่าก็ตาม ความมั่นคง มันคุณจะเห็นแนวทางของความมั่นคงเกี่ยวกับการงาน นะคะ มากขึ้น ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี้ยไพ่เหรียญไม่ขึ้น แต่ว่ามีคิงเหรียญมาสนับสนุน หมอบอกว่าส่วนใหญ่การเงินของคุณจะได้มาจาก ธุรกิจ จะได้มาจากการงานหรือความสามารถความครีเอทีฟของคุณ หรือบางคนอาจจะมีแบบ แบบคนช่วยเหลือแบบลับๆอะไรอย่างเงี้ยเสน่หา สายเปย์อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ บางคนได้เงินจากการเดินทางนะคะ การเงินนะ แต่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย แต่ในเดือนนี้ไม่น่าจะมีอะไรกังวลในเรื่องของการเงิน ส่วนใหญ่คุณจะโฟกัสไปที่ความรุ่งโรจน์เกี่ยวกับการงานของคุณซะมากกว่านะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ enjoy กับความรู้ความสามารถ หรือ enjoy กับพลังงานใหม่ๆที่คุณกำลังจะเริ่มต้น ชัยชนะนะคะ การเริ่มต้นชัยชนะความสำเร็จนะคะกำลังเข้ามา ข่าวดีของคุณเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วง เดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณรอคอย อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของเงินก็ได้นะคะ ถ้าคุณรอคอยข่าว คุณเครียดคุณกังวลอยู่ ข่าวดีนั้นจะมาค่ะ ทีนี้น้องๆนักศึกษาเป็นยังไงบ้าง น้องๆนักศึกษาเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในเรื่องของการศึกษาเช่นกัน นะคะ จะสอบจะเรียนจะแข่งขันหรืออะไรจะประสบความสำเร็จ แต่ก็มีสิ่งให้คิดมากอยู่ภายในใจอยู่เหมือนกันนะคะ บางคนก็มีแบบจะ เหมือนต้องแบบว่าเคลียร์ผลงาน มีแบบอะไรนะ เปิดเทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแบบใส่ใจเป็นพิเศษนะเนาะ แล้วก็นอนดึกเนาะ นอนดึกเสพข่าวเยอะอะค่ะ <laughs> เสพข่าวเยอะเนาะช่วงนี้ เอาละค่ะ ต่อมาในเรื่องโชคลาภยังไม่เห็นนะคะ โชคลาภเนี่ยไม่น่าจะมีมาจากการเสี่ยง ส่วนใหญ่เกี่ยวกับศักยภาพในเรื่องของการทำงานล้วนๆนะคะ ในเดือนนี้เนาะ มาดูในเรื่องของความรักบ้าง ชาววันพุธ ความรักเป็นยังไง สายโสดนะคะ สายโสดหมอโบรู้สึกว่า กำลังจะมีชาว ธาตุไฟเข้ามาสนใจคุณต่างชาติก็ได้ หรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ อาจจะมีเข้ามาสนใจคุณหรือว่าเขาอาจจะแอบชอบคุณมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ สำหรับสายโสดนะ ขอเปิดไพ่ความรักก่อนนะ Destiny ค่ะ คุณจะเจอใครในเดือนนี้ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ เหมือนพรหมลิขิตเป็นโชคชะตานำพาให้เรากับเขาได้มาเจอกัน มันเหมือนถูกลิขิตไว้แล้วอะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หมอโบรู้สึกว่า มันมีความคลั่งรักกันน่าดูเลย ความหลงไหล ความคลั่งรักนะ ให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงนะคะ คนมีคู่ The Truth นะคะ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ถ้าใครมีความลับใส่คุณหรือคุณมีความลับกับใครเนี่ย เห็นไหม energy รักที่มีความลับหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่า อีกฝั่งหนึ่งซ่อนเร้นปิดบังอะไรไว้ สิ่งนี้นะคะ เราจะต้องพูดความจริงหรือไม่นะคะ ถ้าอีกฝั่งตรงข้ามทำเราก็จะรู้ความจริงนะคะ ตรงๆเลยนะ คำแนะนำในเดือนนี้นะคะ ควรที่จะไปสถานที่ที่ธรรมชาตินะคะ หรือว่าทำการเยียวยาบำบัดรักษาอะไรบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะสุขภาพของคุณอาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่ากระเพาะอาหารบางคนอย่างเงี้ยนะคะ แต่วิธีบำบัดของคุณก็คือ กินอาหารที่ดีท็อกนะคะ หรือว่า ธรรมชาตินะคะ หรือว่าแบบธรรมชาติบำบัดจะดีกับคุณมากๆ แล้วก็ในเรื่องของความเครียดนะคะ หรือว่าความกังวลต้องลดลดละละลงบ้างนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่านางฟ้าจะบอกอะไรคุณนะคะสำหรับผู้ที่ได้ใบนี้นะ เอาละค่ะ คุณได้ใบนี้นะคะ อาราคูรานะคะ ก็คือนางฟ้าองค์นี้นะคะ original ดั้งเดิมเนี่ย ก็คือหมายถึงเวลาของคุณที่จะเปล่งประกาย แล้วก็ คุณจะกลายเป็น เหมือน เขาเรียกอะไรนะ ความเจริญรุ่งเรืองอะในช่วงนี้นะคะ จะเหมือน energy ใบนี้เลย นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อันนี้เป็นเทพีแห่งยมโลกนะคะ และความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็คุณนะจะได้รับการยอมรับจากจิตวิญญาณที่สวยงามที่คุณพร้อมที่จะผลิบานนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากเทพีแห่งยมโลกนะคะ ในเรื่องอะไรคะ ในเรื่องของความรุ่งเรือง หน้าที่การงานของคุณจะดีมากๆ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็ชัยชนะก็มา ความรุ่งเรืองจะเกิดนะคะ ดังนั้นแรงบันดาลใจ passion ธรรมชาติอะไรต่างๆ นานาจะนำพาเรานะคะ เปิด intuition ของตัวเองนะคะ spirit ของตัวเองนะคะ แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองได้รับแต่สิ่งดีๆ ใครนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ รุ่งเรือง บางคนทำงานราชการก็มีโอกาสที่ดีนะคะ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็ดี แบบ เป็นจังหวะที่คุณกอบโกย ใครที่ทำงานประจำมีโอกาสทองให้คุณคว้านะคะ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาแล้ว วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้ นะคะ ก็จะมีวันจันทร์นะคะ มีวันจันทร์วันเสาร์นะคะ แล้วก็วันพุธนะคะ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆของคุณ นะ แล้วก็ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขมงคลในเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายน ตัวเลขมงคล เลข1นะคะ มีเลข1แล้วก็เลข3แล้วก็3เลข1กับเลข3เป็นตัวเลขมงคลประจำเดือนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรทำเสริมก็คือไปสถานที่ที่ธรรมชาติ แล้วก็ในเรื่องของสติปัญญาของคุณ ถ้าคุณจะต้องรีลีฟหรือว่าปลดปล่อยความกลัวใดๆนะคะ ควรที่จะ กำจัดมัน แล้วก็พยายามพักผ่อนนะคะ แล้วก็อย่านอนดึกจนเกินไป เสพข่าวเยอะมากไปในช่วงนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ อุ้ยอย่าพึ่งสิ ยังไม่หมด พระพิฆเนศอีก3ใบนะคะ ลืม ความงามนะคะ ความงาม เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะ คุณผู้หญิง นะคะ คุณผู้ชายอาจจะต้องใส่ใจ บางคนใส่ใจในเรื่องของรถยนต์ บางคนใส่ใจในเรื่องของ อะไรล่ะ หุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มีความคิดนะคะ ที่จะแบบอยากที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ determination การตัดสินใจบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ต้องใช้สตินะคะ แต่ทุกอย่างจะออกมาดี innocent ขึ้นมานะคะ พยายามใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ดื่มด่ำนะคะ กับธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ สิ่งแนะนำก็คือถวายดอกบัวสีชมพูนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะเห็นผีเสื้อบ่อยช่วงนี้นะคะ ผีเสื้อมันสปิริตอะไรบางอย่างนะคะ บอกให้คุณรู้ว่า โอเค นี่คือลางสังหรณ์นะ กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามา จงเปิดรับ energy ดีๆ นะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะ เลิฟๆค่ะ